สวัสดีค่ะ คุณป่าน Channel นะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าเขียนอะไรอยู่ เล่มนี้นะคะก็เป็นสมุดที่มันเป็นตารางแบบนี้ที่จะเขียนว่าในแต่ละวันเราทำอะไรบ้าง หรือเรามีตาราง นัดหมายอะไรกับใครทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้นึกถึงสมัยที่ป่านเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่ป่านเรียนมหาลัยจนวันที่จบการศึกษาเนี่ยป่านเลคเชอร์ทุกวันเลยนะคะ มีไดอารี่แบบเนี้ยทุกวันเลยเขียนทุกวันเลย เพราะว่าไปอยู่หอนะเรียนที่พระจอมเกล้าลาดกระบังคณะสถาปัตย์แล้วก็ เป็นที่ต้องมีเนี่ยเพราะว่าตัวเองอ่ะเรียนควบ2ที่คือเรียนรัฐศาสตร์ที่รามคำแหงด้วยแล้วมันต้องแบ่งเวลาทั้งทำงานที่สถาปัตย์ลาดกระบังแล้วก็ อ่านหนังสือที่รามคำแหงฉะนั้นเราก็กลัวว่าเราจะหลงลืมกลัวจะพลาดกลัวจะแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะการเช็คตารางสอบตารางเรียนเนี่ยมันต้องเข้าคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้สะดวกสบายโทรศัพท์ยังเป็นแบบระบบ 2G 3G อยู่เลยอ่ะป่านก็เลยจะต้องจดบันทึกไว้ละเอียดเพราะว่ากลัวจะพลาดในการสอบการเรียนแล้วก็กลัวจะทำงานไม่หมดอะไรเงี้ยนะคะกลัวจะหลงลืมก็บันทึกไว้หมดเลยแล้วก็บันทึกรายรับรายจ่ายเพราะว่าอยู่หอพ่อกับแม่แบบโอนเงินมาให้เวลาที่เงินหมดจะขอใหม่เนี่ยจะได้บอกพ่อกับแม่ได้ว่าเอาเงินไปทำอะไรไปซื้ออะไรเงินหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะได้เอาให้เขาดูแล้วก็เอาให้พ่อกับแม่บอกได้ด้วยโทรศัพท์ไปบอกอะไรเงี้ยว่าหนูเอาตังไปใช้อันนู้นอันนี้นะคะก็จะละเอียดมากๆเลย <laughs> นะคะจดอยู่อย่างเงี้ยทุกคนแบบ20กว่าเล่มอะแบบ มันไม่ได้เป็นตารางอย่างงี้นะคะตอนนั้นใช้คือเป็นสมุดไดอารี่เป็นแบบหน้าสมุดเปล่าๆอ่ะแล้วก็เขียนมันก็เลยแบบเขียนเยอะเพราะว่าบางทีเราก็เขียนนู่นเขียนนี่เลคเชอร์แบบเพื่อนพูดอะไรอาจารย์สั่งงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ใช่ที่แบบเป็นหน้าตารางแบบนี้นะคะ มันก็เลยจะแบบมีหลายเล่มแต่ทีเนี้ยตอนที่มันแต่งงานนะคะเรียนจบทำงานเสร็จปุ๊บแต่งงานเนี่ยเราย้ายบ้านย้ายมาอยู่เรือนหอที่นี่นะคะปันก็เลยแบบไม่อยากทิ้งเอาไว้ที่บ้านเก่าแล้วก็ไม่อยากขนมาที่บ้านใหม่ก็กลัวว่าแบบมันจะเกะกะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเรียนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยปันก็เลยทำลายไดอารี่ทิ้งแล้วก็ฉีกทำลายค่ะแล้วก็ทิ้งขยะไป ก็แอบนึกเสียดายเหมือนกันทำให้แบบ ไม่เห็นเลยว่าตอนที่เรียนมหาลัยแบบจำไม่ได้แล้วว่าทำอะไรบ้างนะคะเพราะนี่จบมา10ปีแล้วนะคะทุกคน ก็แอบเสียดายนิดหน่อยแต่ทีนี้เนี่ยพอปี 2022 นี้นะคะป่านก็เลยคิดว่าเดี๋ยวป่านกลับมาจดใหม่ดีกว่าเพราะว่าเริ่มแก่แล้วความจำไม่ค่อยดีแล้วทุกคนนะคะก็ มีธุรกิจที่จะทำในปีนี้อีกหลายอย่าง มีเป้าหมายในชีวิตอีกหลายสิ่งที่อยากจะลงมือทำในปีนี้ไม่ว่าโควิดจะรุนแรงมากขนาดไหนเราก็จะ ตั้งเป้าหมายเอาไว้เราก็จะลงมือทำนะคะฉะนั้นในความจริงจังที่เกิดขึ้นป่านก็เลยต้องทำสมุดอันนี้ขึ้นมาเพื่อสร้างวินัยให้ตนเองนะคะแล้วก็บันทึกอะไรด้วยเวลาลูกค้าสั่งงานสั่งชุด detail หรือว่ารายรับรายจ่ายก็จะเริ่มกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งให้จริงจังนะคะก็ เผื่อใครสนใจนะไปทำนะคะจะได้รู้ว่าเงินหายไปไหนหรือว่าวันไหนทำอะไรบ้างในฐานะคนที่แบบอาจจะเริ่มความจำไม่ดีนะคะเล่มนี้ก็แนะนำนะคะโอเคสำหรับงานวันนี้นะคะก็ได้ตัวผ้าไหมมาเป็นผ้าไหมเก่าเก็บนะคะทุกคนค่ะแล้วก็มีโจทย์มาว่า จะต้องดูไม่แก่ตัดแล้วจะต้องไม่เหมือนคุณครูโรงเรียนรัฐบาลเจ้าหน้าที่อบต.หรือว่า จะเป็น ชุดคุณนายประหลัดอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอานะมันจะดูแบบมีอายุนะคะเนื่องจากคนใส่เนี่ยยังสวยแล้วก็สาวมากนะก็เป็นโจทย์ว่าให้ดูลำลองไปดินเนอร์ได้ดินเนอร์หรูๆได้หรือว่าจะไปออกงานสังคมงานแต่งไปได้งานมั่นงาน อีเวนต์ใส่ได้นะคะแบบต้องดูไม่แก่โป๊ได้นิดหน่อยนะคะแล้วก็ขอเป็นชุดไม่ยาวเป็นแค่ชุดกระโปรงสามส่วนอะไรเงี้ยลูกค้าก็หา reference มาให้เป็นชุดสไตล์โพเอมเราก็พอรู้แล้วว่าอ๋อลูกค้าเป็นคนเฉียวๆเป็นคนสมัยใหม่เป็นคน ค่อนข้างจะเอาขอสไตล์มินิมอลนะคะน้อยๆแต่มากเราเห็น reference แล้วโอเคเข้าใจเราก็เลยสเก็ตแบบ แล้วก็ส่งแบบไปลูกค้าโอเคเราก็เตรียมเลยนะคะก็ที่จะตัดชุดนี้นะคะโอเคค่ะพูดกันเยอะแล้วเมาเรื่องอื่นไปเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะว่าชุดนี้ตัดออกมาแล้วนะคะจะสวยถูกใจคุณผู้ชมบ้างหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้ก็คือแบบที่ ป่านสเก็ตไว้นะคะ เราจะเป็นเกาะอกโจทย์เนี่ยมันคือผ้าไหมเก่าเลยทุกคนเป็นผ้าไหมเก่าเก็บก็จะบอกลูกค้าแล้วก็จะเรียนท่านลูกค้าตามตรงเลยว่าเวลาที่ป่านจะเอาชุดสั้นเนี่ยป่านจะไม่ค่อยตัดให้ส่วนมากจะตัดให้คุมหัวเข่าหรือล่าหัวเข่านะคะเพราะว่าพูดตามตรงหาผู้หญิงหัวเข่าสวยยากมากนะคะนอกจากคือจะต้องขาวขนาดบางคนตัวขาวแต่เข่าดำอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแล้วบอกลูกค้าตามตรงนะเวลาถ่ายรูปหรือเขาใส่ไปไหนมันจะดูสวยแบบไม่มีที่ตินะคะประมาณนี้ค่ะ
ตัดชิ้นผ้าหมดแล้วนะคะ